อันยอง สวัสดีครับทุกคน กีฬาเป็นกิจกรรมการเล่นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง หรือจะเล่นเพื่อความสนุกก็ได้ และถ้าคุณมีความสามารถมากพอ ก็เป็นนักกีฬาอาชีพได้ ซึ่งมันก็มาพร้อมกับการแข่งขัน อุตสาหกรรมกีฬาถือเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง ที่ได้รับความนิยม และมีผู้ชมมากมายทั่วทุกมุมโลก ในหลากหลายชนิดกีฬา และกีฬายังอยู่คู่กับความบันเทิงในหลายแง่มุมของประเทศเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลง หรือวงการซีรีส์และภาพยนตร์ วันนี้โอติ่งจึงได้รวบรวม เจ็ด ซีรีส์เกาหลีกีฬาสุดปัง จะมีเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชม ร่วมส่งแรงใจ แรงเชียร์ ให้ทัพนักกีฬาไทย ที่กำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชาติ ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นกันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรก To the Beautiful You ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ดัดแปลงมาจากมังงะของญี่ปุ่น เรื่อง ฮานะซาการิโนะคิมิตาชิเอะ โดยได้คู่พระเอกนางเอกนำแสดงโดย มินโฮชายนี่ และซอลลี่ เอฟ เอ็กซ์ เรื่องราวของกูแจฮี เด็กสาวชาวเกาหลี ที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เธอถูกเพื่อนรังแกในโรงเรียน เพราะหน้าตาของเธอ และเกือบตัดสินใจจะลาออกจากโรงเรียน วันหนึ่งเธอเห็นการแข่งขันกรีฑาทางทีวี และเธอก็สนใจหนึ่งในผู้แข่งขันกระโดดสูง คังแทจุน เธอประทับใจและชื่นชมตัวของแทจุนอย่างมาก และได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬา และยืนหยัดต่อสู้กับคนที่กลั่นแกล้งเธอ ต่อมาเธอตัดสินใจย้ายไปที่เกาหลี เพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนเดียวกับแทจุน ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ และอาจทำให้เขาต้องเลิกเล่น อย่างไรก็ตาม แทจุนนั้นเรียนในโรงเรียนมัธยมชายล้วน ดังนั้นแจฮีจึงตัดผมสั้น และปลอมตัวเป็นเด็กชายเพื่อเข้าโรงเรียน พล็อตเรื่องอย่างกับละครไทยเลยทีเดียว หล่อเฟี้ยวเลยลุคนี้ของซอลลี่ เราจะได้เห็นทัพนักแสดงสายไอดอลมากมายหลายคน และเรื่องนี้ยังเป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment อีกด้วย เพลงประกอบซีรีส์ก็เพราะทุกเพลง เรื่องราวสุดวุ่นวายของทั้งคู่จะจบลงยังไง ลองไปหารับชมกันได้นะครับซีรีส์เรื่องที่สอง Cheer Up หรือ Sassy Go Go ที่นำแสดงโดย อีวอนกึน และจองอึนจี เอพิง เรื่องราวเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมเซบิต ในกรุงโซล โรงเรียนที่ผลการเรียนมีผลต่อนักเรียน ที่ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ซึ่งจะนำโดยตัวละครหลัก ห้า คน คังยอนดู นักเรียนสาวที่เรียนไม่เก่ง แต่มีใจรักในการเต้น หัวหน้าของชมรม street dance Real King กลุ่มนักเรียนที่รวมตัวกันเพราะผลการเรียนที่ไม่ดี โดยมีผลการเรียน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากท้าย พร้อมทั้งโดนผอ.หมายหัวจะยุบชมรม อีกด้านหนึ่ง ห้องชมรมที่อยู่ติดกัน คิมยอร์ หัวหน้าของกลุ่มแบ็คโฮ ชมรมนักเรียนหัวกะทิบ้านรวย ที่ประกอบไปด้วยนักเรียนระดับท็อป ห้าเปอร์เซ็นต์ แรกของโรงเรียน แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นที่ทำให้ชมรมเรียวคิงต้องถูกยุบ ยอนดูทำทุกวิถีทาง เพื่อจะกอบกู้ชมรมกลับมา และด้วยเหตุผลบางประการ ที่โอติ่งไม่อยาก spoil ทำให้ทั้งสองชมรมต้องจับพลัดจับผลูถูกรวมเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างทีมเชียร์ลีดเดอร์ขึ้นมา ทั้งสองชมรมที่มีความขัดแย้งกันมาตลอด และแตกต่างกันสุดขั้ว พวกเขาทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อไป จากความขัดแย้งจะแปรเปลี่ยนเป็นความรัก และมิตรภาพได้หรือไม่ เรื่องนี้ยังมีนักแสดงดาวรุ่งในตอนนั้นอย่างแชซูบิน ที่เธอรับบทเป็นควอนซูอา นักเรียนเรียนดีที่ได้ที่สองตลอด แม้ว่าเธอจะอยู่ชมรมแบล็คโฮลแต่ก็สนิทกับยอนดูนางเอกของเรื่อง หรือเปล่า เธอโดนแม่กดดันในเรื่องเรียนเสมอ และต้องการให้เป็นที่หนึ่ง และเรื่องนี้ยังมีสองสาวที่เล่น True Beauty อย่างคังมินอา และพักยูนาอีกด้วย ใครที่อยากดูเรื่องนี้ไปหาดูกันได้ที่ Viu ซีรีส์เรื่องที่สาม Weightlifting Fairy Kim Bok-joo หรือชื่อภาษาไทยนางฟ้ายกน้ำหนัก Kim Bok Joo ซีรีส์ที่นำแสดงโดยอีซองคยอง และนัมจูฮยอก เรื่องราวของ Kim Bok Joo นักกีฬายกน้ำหนักสาวสุดแกร่งที่มีความสามารถและพรสวรรค์สูง โดยได้แรงบันดาลใจจากคุณพ่อที่เคยเป็นนักกีฬายกน้ำหนักมาก่อน เธอเป็นหนึ่งในตัวเก่งของมหาวิทยาลัย และจองจุนฮยอง นักกีฬาว่ายน้ำหนุ่มหล่อ นิสัยสดใสร่าเริง และเป็นคนกวนๆ ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมาก่อนในสมัยประถม ซึ่งพระเอกประทับใจในตัวนางเอกมาตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากที่เขาเคยประสบอุบัติเหตุตกตึก แล้วได้บกจูช่วยเอาไว้ เมื่อทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้ง จุนฮยองก็ค่อยๆตามกวนบกจูตลอด ต่อมาจุนฮยองได้รู้ว่าบกจูแอบชอบพี่ชายของเขา จุนฮยองก็คอยช่วยและคอยแกล้งไปด้วย แต่หลังจากได้ใกล้ชิดกัน มันก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรัก เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวนักกีฬา ในรั้วมหาวิทยาลัย จะจบลงยังไง ไปหารับชมกันได้ทาง Netflix และ วี ที วี สนุกมากเรื่องนี้ โอติ่งการันตี ซีรีส์เรื่องต่อมา Fight for My Way สู้สุดฝัน รักสุดใจ เรื่องราวที่นำมาโดยเพื่อนสี่คนที่ต่างต้องดิ้นรนทำงานทุกๆวัน โดยนำมาโดย คู่เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน โกดงมัน และชเวเอรา ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมานานมากๆ และอาศัยอยู่บ้านติดกัน โกดงมันเคยเป็นนักเทควันโดดาวรุ่ง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาตัดสินใจเลิกเล่น ขณะที่เอรา เธอแอบชอบดงมันมาตั้งแต่เด็กแล้ว เธอทำหน้าที่เป็นพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ห้างสรรพสินค้า แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่เธอก็ยังไม่ทิ้งความฝันที่จะได้เป็นผู้ประกาศข่าว โกดงมัน อยากจะกลับเข้าสู่สังเวียนต่อสู้อีกครั้ง โดยได้อดีตโค้ชที่เคยปลุกปั้นเขามาช่วย train ให้ แต่ในครั้งนี้เขาไม่ได้กลับไปเล่นเทควันโด แต่เขาจะเล่นศิลปะการต่อสู้แบบผสม หรือ เอ็ม เอ็ม เอ เรื่องราวจะจบลงยังไง โกดงมันและชเวเอรา พวกเขาทั้งคู่จะทำตามความฝันได้หรือไม่ สามารถติดตามดูกันได้ทาง Netflix และ Viu
에라는 싫어. 똥만이가 안 했으면 좋겠또. 뭐를 막 불사르니 나발이니 개소리는 안 했으면 좋겠또 힝.
มาต่อกันที่ซีรีส์เรื่องที่ ห้า Hot Stove League เป็นซีรีส์แนวกีฬาว่าด้วยเรื่องราวของทีมเบสบอล Dreams ทีมเบสบอลอาชีพที่กำลังประสบปัญหาผลงานย่ำแย่ เป็นทีมรั้งท้ายในลีก ทางทีมจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลง และได้ดึงเอาแพ็กซึงซูมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของทีม ความน่าสนใจของเรื่องอยู่ที่ผู้จัดการหนุ่มคนนี้ เขามีดีกรี พาทีมฮอกกี้ มวยปล้ำ และแฮนด์บอล ชนะมาแล้วทุกทีม แต่หลังจากชนะทีมก็ถูกยุบมาแล้วทุกทีมเช่นกัน เขาเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงสโมสร โดยจัดระบบใหม่ทั้งหมด เพื่อเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวก็คือ พาทีม Dreams ทำผลงานให้ดีที่สุด โดยได้ร่วมงานกับอีเซยอง ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการที่มีความผูกพันกับสโมสร ซึ่งในตอนแรกเธอก็ต่อต้านวิธีการทำงานของเขา แต่เมื่อได้เห็นความสามารถของเขา เธอก็สนับสนุนและช่วยเต็มที่ เพราะอยากให้ทีม Dreams ประสบความสำเร็จให้ได้ สำหรับใครที่กังวลว่าจะดูไม่รู้เรื่อง เพราะในเรื่องนี้เกี่ยวกับกีฬาเบสบอล โอติ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ถึงจะไม่เคยดู หรือไม่รู้เรื่องเบสบอลอะไรมากมาย ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้ เพราะเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวเบื้องหลังการทำงาน การบริหารจัดการของสโมสรกีฬาอาชีพมากกว่า การดำเนินเนื้อเรื่อง และบท ดี สนุกมาก ชวนให้ติดตามทุกตอน การันตีด้วยรางวัล Best Drama จากงาน Baeksang Art Award ครั้งที่ ห้าสิบหก ประจำปี สองพันยี่สิบ นักแสดงนำก็แสดงดีมากๆ นำกุงมิน ในมาดผู้จัดการทีมก็โคตรเท่ โอติ่งการันตี รวมถึงพักอึนบิน ก็ทำได้ดีมากเช่นกัน จนทั้งคู่ได้รับรางวัลนักแสดงชายและหญิงยอดเยี่ยมจากงาน Grimme Award อีกด้วย พร้อมด้วยตัวละครสมทบอย่างโจบยองกู ที่มาคอยสร้างสีสันในเรื่อง ใครที่อยากรู้ว่าทีม Dreams เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จะเป็นไปในทิศทางไหน อนาคตของทีมจะเป็นยังไง ไปหาดูกันได้นะครับ ดูแล้วคุณจะมีไฟในการทำงานอย่างแน่นอน และเราสามารถดูเรื่องนี้ได้ทาง Netflix และ Viu ซีรีส์เรื่องต่อมา Run On วิ่งนำรัก ซีรีส์ Feel Good เนื้อเรื่องเกี่ยวกับความรักของพระเอกนักกีฬาทีมชาติ คีซอนกยอม กับนางเอกของเรื่อง โอมิจู ที่เป็นนักแปลภาพยนตร์ต่างประเทศ เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของกีฬาทั้งหมด แต่ก็ดำเนินเรื่องโดยพระเอกระดับนักกรีฑาทีมชาติ ครอบครัวของเขาสุดแสนจะ perfect พ่อเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง แม่เป็นนักแสดงยอดฝีมือ และมีพี่สาวเป็นโปรกอล์ฟระดับโลก เขาตัดสินใจเลิกเล่น แล้วเตรียมไปเป็นเอเย่นต์นักกีฬา หลังจากนั้นเขาก็มาเจอกับโอมีจู ซึ่งทำให้ชีวิตของเขา ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเราจะได้เห็นอาชีพอย่างบริษัทเอเจนซี่สำหรับนักกีฬาที่มีประธานซอดันอา ซึ่งรับบทโดยซูยอง Girls' Generation และได้รู้ถึงความสำคัญของเอเย่นนักกีฬา รวมถึงการให้ความสำคัญของนักกีฬาในประเทศเกาหลี นางเอกของเรื่องชินเซคยอง พอดูจบเรียกได้ว่าโดนตกไปเป็นที่เรียบร้อย สวย น่ารัก มีเสน่ห์มากๆ รวมถึง skill การใช้ภาษาอังกฤษ ระดับเจ้าของภาษา ทั้งสวย ทั้งเก่ง โดยส่วนตัวแล้วโอติ่งชอบคู่รองพอๆกับคู่หลักเลย คู่ของอียองวา กับประธานซอดันอา เคมีของทั้งคู่ลงตัว ดูแล้วฟินจิกหมอน พอๆคู่หลักเลยแหละ โดยเฉพาะบทของประธานซอดันอา ซูยอง แสดงได้ดีมาก จนคนดูหมั่นไส้เลยทีเดียว โอติ่งชอบเวลาที่นางเอกมาเจอท่านประธาน แล้วปะทะฝีปากกัน สนุกมาก กวนกันไปกันมาไม่มีใครยอมใคร ใครที่ชอบซีรีส์โรแมนติก feel good ดูได้เรื่อยๆ พร้อมกับแฝงแง่คิดต่างๆ แนะนำเรื่องนี้เลย โอติ่งการันตี หารับชมได้ทาง Netflix และมาถึงซีรีส์เรื่องสุดท้าย Racket Boy ซีรีส์กีฬาสุดอบอุ่นหัวใจ จากฝีมือการเขียนบทของจองโบฮุน ที่ฝากผลงานซีรีส์ feel good อย่าง Prison Playbook เรื่องราวของทีมแบดมินตัน โรงเรียนมัธยมต้น แฮนำ โรงเรียนต่างจังหวัดที่ห่างไกลจากตัวเมือง เนื้อเรื่องจะนำมาโดย ยุนแฮกัง นักกีฬาเบสบอลหนุ่ม ที่ต้องย้ายบ้านตามพ่อ ยุนฮยอนจง ที่เพิ่งได้รับงานโค้ชแบดมินตันของโรงเรียนมัธยมต้นแฮนำ ซึ่งที่ทีมแบดทีมนี้ก็เสี่ยงถูกยุบ และส่งแข่งไม่ได้หากสมาชิกไม่พอ โดยมีสมาชิกแค่ สาม คนประกอบไปด้วยฮังยุนดัม นาอูชาน และอียงแท ก่อนที่สุดท้าย แฮกัง จะตัดสินใจเข้าร่วมทีม แม้ไม่อยากจะเล่นก็ตาม และเมื่อแฮกังได้มาร่วมซ้อมกับทีม เขากลับต้องทำให้เพื่อนๆ ประหลาดใจมากๆ กับฝีมือของเขา แต่เพราะอะไรนั้น โอติ่งยังไม่อยาก spoil อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ เรื่องนี้ได้ทางจุนซัง นักแสดงดาวรุ่งฝีมือดี ที่เพิ่งฝากบทบาทฮันกือรูใน Move to Heaven และบทบาทกึมอึนดง ทหารเกาหลีเหนือจาก Crash Landing on You มาเพื่อรับบทเป็นยุนแฮกัง พระเอกของเรื่อง โดยฉีกบทบาทจากเรื่องก่อนหน้านี้ไปอย่างสิ้นเชิง เพราะตัวละครแฮกังมาพร้อมกับความมั่นใจในตัวเองสูง เกลียดความพ่ายแพ้ และเป็นคนที่พูดมากอีกด้วย พร้อมทั้งยังมีนักแสดงเด็กคุณภาพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีหลายคนในเรื่องนี้ โดยส่วนตัวแล้วโอติ่งชอบฮันเซยุนที่รับบทโดยน้องอีแจอิน น้องน่ารักสุดๆ และเรื่องนี้นอกจากการแข่งขันแบดมินตันแล้ว ยังมีเรื่องราวความอบอุ่นของสังคมคนชนบทอีกด้วย ใครที่ชอบซีรีส์ที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจต้องห้ามพลาด เอาใจช่วยเหล่าหนุ่มสาวนักแบดได้ใน Racket Boys ทาง Netflix เป็นไงบ้างครับกับ เจ็ด ซีรีส์เกาหลีกีฬา สุดปัง ที่โอติ่งรวบรวมมาชอบเรื่องไหน หรือฟังจบแล้วอยากไปดูเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หากมีผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ร่วมส่งแรงใจและแรงเชียร์ให้ทัพนักกีฬาไทย ที่กำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชาติ ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับ อันยอง